ยูเครนและรัสเซียกล่าวหากันและกันว่าเป็นผู้ระเบิดเขื่อนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งใกล้เมืองเคอร์ซอนทางภาคใต้ของยูเครนในวันอังคารครับ เขื่อนคาคอฟกาซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่กองทัพรัสเซียครอบครองอยู่ เกิดความเสียหายอย่างหนัก ภาพจากดาวเทียมแสดงให้เห็นมวลน้ำทะลักเข้ามาภายในเขื่อน และทางการประกาศเตือนประชาชนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำดนิโปรให้อพยพออกจากพื้นที่ทันที ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้เรียกประชุมฉุกเฉินสภากลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อหารือหนทางรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
Світ знатиме про цей російський злочин війни, злочин
ผู้นำยูเครนทวีตข้อความว่า
екоциду.
ความเสียหายต่อเขื่อนและโรงไฟฟ้าพลังน้ำคาคอฟกา
Таке свідоме знищення російськими окупантами дамби
ยิ่งยืนยันต่อทั่วโลกว่ารัสเซียต้องถูกขับออกไปจากทุกซอกมุมในดินแดนยูเครน
та інших споруд ГЕС є екологічною.
และว่าไม่ควรมีส่วนที่เหลืออยู่สำหรับรัสเซียแม้เพียงเมตรเดียว เพราะพวกเขาใช้ทุกตารางเมตรในการก่อความน่าสะพรึงกลัว มีเพียงชัยชนะของยูเครนเท่านั้นที่จะช่วยนำความมั่นคงกลับคืนมา และชัยชนะนั้นจะต้องมาถึง ผู้ก่อการร้ายจะไม่สามารถหยุดยั้งยูเครนได้ ไม่ว่าจะใช้น้ำ ขีปนาวุธ หรืออะไรก็ตาม แอนเดรีย เยอร์มัก หัวหน้าฝ่ายบริหารของประธานาธิบดียูเครนระบุทางสื่อเทเลกราฟว่า การที่รัสเซียทำลายเขื่อนแห่งนี้ถือเป็นการล้างผลาญสิ่งแวดล้อม และเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม
Был совершен подрыв.
แต่ทางรัสเซียยืนยันว่ากองทัพยูเครนเป็นฝ่ายโจมตีทำลายเขื่อนดังกล่าวครับ สำนักงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติทวีตในวันอังคารว่าการทำลายเขื่อนแห่งนี้ทำให้ชีวิตประชาชนหลายพันคนตกอยู่ในอันตราย หลายคนไม่มีที่พักอาศัย และต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เยนส์ สโตเทนเบิร์ก เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตเรียกเหตุการณ์ระเบิดเขื่อนว่าเป็น
Of Russia's war
การกระทำที่ร้ายแรง
in Ukraine,
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามที่รัสเซียก่อขึ้นในยูเครน
once again the brutality of Russia's war in Ukraine.
ส่วนชาลส์ มิเชล ประธานสภายุโรปกล่าวว่าตนรู้สึกตกตะลึงต่อการโจมตีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครั้งนี้ และทางสภาจะหารือเรื่องนี้ในการประชุมภายในเดือนนี้ และระบุด้วยว่าการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนเข้าข่ายก่ออาชญากรรมสงครามอย่างแน่นอน และเราจะทำให้รัสเซียต้องชดใช้ ขณะเดียวกันราฟาเอล กรอสซีผู้อำนวยการสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA กล่าวต่อที่ประชุมคณะกรรมการในวันอังคารว่าระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำที่ใช้ในการหล่อเย็นเตาปฏิกรณ์ปรมาณูที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเชียลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจใช้บึงน้ำใกล้กันในการหล่อเย็นไปได้ในช่วงไม่กี่เดือนจากนี้ พร้อมเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจนำไปสู่หายนะด้านนิวเคลียร์ได้ บริษัทเอเนอร์โกอะตอมผู้ดูแลโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ระบุทางเทเลแกรมด้วยว่าความเสียหายต่อเขื่อนคาคอฟกาอาจส่งผลเสียต่อโรงไฟฟ้าซาปอริเชียแต่สถานการณ์ขณะนี้ยังสามารถควบคุมได้ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน